อืม สมควรจะเวลาแล้วถอนสติออกมา แล้วก็ฟังอีกนิดหน่อยก่อน ถ้าเราได้ทำแล้วได้ดูแล้วได้เห็นแล้ว ก็ถ้าไม่บอกอีกซ้ำอีกเติมอีกอาจจะไม่เข้าใจบางคนไม่เข้าใจ คำว่าทำทานคำว่ารักษาศีลคำว่าทำบุญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็เป็นวันพระพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา เรียบง่ายอย่างที่เราพาทำกันมา ค่านิยมของพระพุทธเจ้าค่านิยมของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในป่าในดง ให้เอาแบบเรียบง่ายตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อาศัยการประนมมือเข้างามๆให้เป็นตูมบัว ยกมือขึ้นไหว้ระหว่างหัวใจ นั่นแปลว่าได้บูชาแล้วก็กล่าวคำ เรากราบสามครั้งเรากล่าวคำอิมินาสกาเล พุทธังตังธัมมังตังสังฆังอภิปูชยามะ นี่แปลว่าดอกไม้ นั่นเอานิ้วมือต่างดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้กล่าวคำวาจาอิมินา แล้วก็อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนกล่าวคำนอบน้อมถึงพระพุทธเจ้านะโมตัสสะสามครั้งนั่น สมบูรณ์แบบ นี่แปลว่าเรียบง่ายพระพุทธเจ้าสอนเรียบง่ายแต่คนไม่เข้าใจส่วนมากก็ทำไปตาม ความชอบใจตามความถูกใจถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง เข้าใจไหม เรา เป็นฆราวาสญาติโยมส่วนมากก็ไม่ได้กลั่นกรองจึงได้พูดแล้วเมื่อกี้นี่บอกว่าพูดสู่กันฟังไม่ได้พูดให้เชื่อ เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ให้เชื่อครูบาอาจารย์ ไม่ให้เชื่อตำรับตำราไม่ให้เชื่อได้ยินแต่ข่าวเล่าลือมา ไม่ให้เชื่อที่เขาพาทำมา เขาทำมาคืออะไรล่ะเขาก็คือโง่คนโง่เขาเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงห้ามไว้ไม่ให้เชื่อง่ายๆทีนี้ส่วนมากเราเป็นฆราวาสญาติโยม หรือพระก็ดีถ้าหากไม่มีสมาธิไม่มีสติไม่มีปัญญา หาความรอบรู้ว่าถูกต้องหรือถูกใจ นั่นส่วนมากเราก็ไม่มีสติปัญญาไม่หาความถูกต้องถูกใจก็ทำตามใจชอบทำความถูกใจความถูกใจคือยังไงชอบสวยงามบูชาดอกไม้เพื่อสวยเพื่องามบูชาดอกไม้เพื่อสวยเพื่องามจุดธูปจุดเทียนเพื่อสวยเพื่องาม เมื่อเวลาไม่มีสติสมาธิไม่มีปัญญา ตัวผู้ที่จะรู้คือปัญญา ปัญญาจะรู้อะไร รู้ว่าในตัวของเรามีสองอย่างหนึ่งรูปสองนาม รูปธรรมนามธรรม นามธรรมคือใจรูปธรรมคือกาย พระพุทธเจ้าย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกสังขารร่างกาย มันทุกข์เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์กายเป็นทุกข์ใจเป็นทุกข์ใจไปยึดถือว่าร่างกายเป็นตัวตนก็เลยบอกว่ามันทุกข์อยู่ที่กาย คนก็เลยไปดูแต่ร่างกายเนี่ยความจริงร่างกายมันทุกข์ไม่เป็นตัวใจตัวกิเลสจิตใจเอิบอาบไปด้วยกิเลสก็ไปยึดถือว่าร่างกายเป็นตัวเป็นตน เลยปรุงแต่งเสกสรรปัญญา ยุ่งเฉพาะเรื่องร่างกายไม่ใช่หรือจึงพระเจ้าจึงเทียบว่า โดยเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยเตือนสมัยก่อนสังขารร่างกายมันเป็นนรก เราดูเมื่อกี้นี่เห็นไหมเห็นสวรรค์เห็นนรกไหม ดูกายกับดูใจถ้าดูใจเราเห็นสวรรค์ไหม ดูลมหายใจเข้าออกเห็นใจเข้าออกเห็นใจเข้าออกหายใจเข้าออกนั่นเห็นใจ ถูกไหมคำพระพุทธเจ้าบอกว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี แต่งกายกับแต่งใจอะไรสงบกว่ากันที่นี่ หาจตุปัจจัยเงินทองทุกวันทุกวันนี่วันละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็มาบำรุงแต่ร่างกายส่วนมากไม่ใช่เอามาเลี้ยงนะ เอามาปรุงแต่งนะ นั่นไปปรุงแต่งอะไรเพื่อสวยงามเพื่อร่ำรวย สวยงามไหมล่ะสังขารร่างกายเราสวดว่าอะไรเมื่อกี้นี่ อาการสามสิบสองกายาคตาสติภาวนาอะยังโคเมกายโยกายของเรานี่แลเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปตาจะปริยันโต เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล พูดแล้วจิตใจไม่ตามดูสวดก็สวดเฉยๆไม่ตามดูที่ใจตามเหตุผลของความจริงมัน ไม่สะอาดมันจริงไหม นั่นถ้าเชื่อว่าความจริงสังขารร่างกายมันไม่สะอาดมันก็ไม่ไปยุ่งสิ เห็นไหมล่ะ จัดอาหารอยู่โน่นบอกมาทำบุญทำทานก็ไม่เข้าใจ ไปปรุงแต่งแต่เรื่องร่างกายใช่ไหม นับแต่เราเกิดมาถึงทุกวันนี้เรารู้ภาษาแล้ว เราแต่งกายกับแต่งใจ อะไรแต่งมากกว่ากัน อะไรเลี้ยงมากกว่ากัน อาหารกายมันยุ่งแต่อาหารใจมันไม่ยุ่งทำไมไม่เลี้ยง ทำไมไม่แต่งทำไมไม่รักษา อาหารใจเห็นไหมเมื่อกี้นี่คืออะไรคือลมถ้าเห็นลมก็เห็นใจนั่นอาหารใจ ถ้าเราหายใจ ไม่ออก ตายถ้าลมหายใจออกไม่กลับเข้ามาก็ตายแต่ส่วนมากเราไม่ดู ไปดูแต่กายเพื่ออะไรสวยงามนั่นหลอกตนเองไหม คำพูดก็ว่าไม่สวยงามเต็มไปด้วยของไม่สะอาดก็ว่างามงามงาม เฉพาะแต่งนะเจ้าอุปกรณ์ต่างๆนานา แม้แต่เพื่อร่างกายทั้งนั้นนะ นั่น รู้จักไหมเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เก็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์แล้วก็สวดแล้วเมื่อกี้นี่ สังขารร่างกายของเราไม่เที่ยงหนอ ความตายของเรามันเที่ยงแล้วได้รู้ว่าความตายมันเที่ยงไหม นี่แหละเมื่อเราไปขาด อย่างเดียวคือขาดการทำบุญหรือขาดการภาวนาทานศีลภาวนา เข้าใจไหม เดี๋ยวนี้คนไทยมีแต่ทำทาน วันศีลวันพระ นี่ก็ไม่รักษาหมดทุกคนบางคนก็รักษาบางคนก็ไม่รักษา นั่น ถ้าเข้าใจคำว่าฉันเป็นชาวไทยชาวพุทธต้องต้องรักษานะ ถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆอ่ะ เพราะพระเจ้าสอนคนสอนคนที่มีชีวิตไม่ได้สอนคนตายเราเป็นคนไหมต้องถามใจของเรานั่นแหละ ทำไมไม่เชื่อพระเจ้าทั้งๆที่ เดือนหนึ่งมีวันพระอยู่สี่วันทำไมจะรักษาไม่ได้พระสงฆ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดรักษาทุกวันทุกวัน ทำไมท่านไม่ตาย เราทำไมจะอดไม่ได้เดือนหนึ่งสี่ครั้งแค่นั้น ไม่ให้ใช่รับประทานรับประทานอยู่แต่ให้ดูครั้งเดียวครั้งเดียวพอดีแล้วแล้วก็วันธรรมดาเราคุกคีไป ดูซิมันเป็นยังไงยุ่งไหม วันที่ไม่ใช่วันศีลวันพระ นั่นไปยุ่งแต่เรื่องสังขารร่างกายใจไม่ดูไม่แลเวลาเสียชีวิตเราจะเห็นอะไรที่นี่เห็นแต่ความความสวยงามเหรอ เห็นแต่ความร่ำรวยเหรอ ความสวยงามได้ไปด้วยไหมงามไปถึงปีไหนห้าสิบขึ้นไปแล้ว เป็นยังไงที่นี่ นั่น ร่ำรวยไปถึงไหนล่ะทีนี้ ถ้าคนมายืมเขาไม่เอามาคืนให้ฟ้องร้องกัน อ่าน เป็นนรกไหมล่ะมีแต่ร้อนกลัวเขามาปล้นกลัวเขามาโกงกลัวเขามาอย่างง้นอย่างนี้เพราะความร่ำรวย มันเป็นทุกข์ไหมเป็นนรกไหม ความสวยงามงามแล้วคนอื่นมารักรักแล้วก็หึงกันทะเลาะกันเพราะความหึงหวงเป็นนรกไหม หรือเป็นสวรรค์ ดูลมหายใจเข้าออกเป็นสวรรค์หรือเป็นนรก นั่นเข้าใจไหมคำว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนี่เราไม่ค่อยดู มีแต่โกหกตนเองทุกวันทุกวันไปวัดไปทำบุญไปวัดไปทำบุญ ขนของไปถวายพระให้พระยุ่งก็ว่าไปทำบุญเหรอนั่นทำทาน ของถวายพระสงฆ์เป็นทำทานถ้าทานเป็นได้บุญถ้าทานไม่เป็น ได้บาปได้บาปไหมหรอเอาอะไรทานที่ตาม จับพระสงฆ์สี่ห้าเดือนผ่านมา นั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็พระสงฆ์นั่นแหละไม่เน้นหนักตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ทำบุญพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะอะไร ทำบุญ ทำทานสี่อสงไขยกับกำไรแสนมหากัปแต่ก็ไม่ได้ตรัสรู้ก็เลยหยุดทำทานมาทำบุญอย่างเดียวนะ นั่นไม่ใช่ว่าทำบุญปีหนึ่งจะได้ตรัสรู้หกปีนะกว่าพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้ก็ดูแต่ลมอย่างเดียวดูสิ ไม่ทำอย่างอื่นเสียด้วย นั่น ดูสิประวัติของพุทธเจ้าพุทธประวัติหนังสือพุทธประวัติหรือทุกวันนี้ยิ่ง ภาพยนตร์หรือละครพุทธประวัติก็ยังมีแล้วเป็นแนวทางสอนใจของเราหรือดูเพลิดเพลินเฉยๆ ดูสนุกสนานเฉยๆไม่น้อมเข้ามาหรือ โอปนายิโก ควรน้อมเข้ามาใส่ใจของเรา เรานับถือพระเจ้าทำไมไม่เชื่อพระพุทธเจ้าทำไมไม่รักษาไม่ได้ เราจะไปรักษาเวลาไหนถ้าไม่รักษายังมีชีวิตอยู่เราเสียชีวิตแล้วเราจะได้อะไรไป ไม่เคยดูไม่เคยรู้ แล้วก็ไม่เคยเห็นไม่เคยดูไม่เคยเห็นไม่เคยรู้นั่น นี่แหละคำตอบนะ เราเสียชีวิตแล้วใจของเรามันไม่ลืม ทุกวันนี้มันไปติดมันคล้องอยู่ที่ร่างกายร่างกายปกปิดเอาไว้ไม่เห็นใจไม่ดูใจไม่แต่งใจไม่รักษาใจ เสียชีวิตแล้ว อบายภูมิทั้งสี่เป็นที่หวังได้ เพราะสังขารร่างกายส่งเราถึงเตาไฟ แต่ใจของเราล่ะ นั่นถ้าเชื่อจุดนี้นะถ้าเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า คำพูดเป็นชาวไทยชาวพุทธชาวไทยชาวพุทธก็เพื่อ นิดๆหน่อยๆพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ นั่นสรณะเป็นที่พึ่งของเรา ไม่ใช่โรงพยาบาลสรณังคัจฉามิ ไม่ได้ไปพูดอย่างนั้นนะ อะไรก็ไปพึ่งหมอพึ่งหมอหมดแต่หมอก็เสียชีวิตเป็นตายเป็นเราเห็นไหม โรงพยาบาลโรงพยาบาลสร้างมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หายอยู่นะ หายแต่ว่ายังอยู่คือจะตาย นั่น ตายแล้วดีไม่ดีถ้าไปกิจร่างกายก็เกิดอีกแก่อีกเจ็บอีกตายอีกเกิดอีกแก่อีกเจ็บอีกตายอีก โรงพยาบาลที่ รักษาหายก็คือโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้านั่น หายแน่นอนนะ นั่น โอสัตถังโอตมังวลัง โอสถอันอุดมอันเลิศประเสริฐคือธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าถ้าปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้มาวางในไตรปิฎกนั่น ก็ไม่มาเกิดมาแก่ความเจ็บความตายจะมาจากไหนเมื่อเวลาไม่ไม่ได้มาเกิดมาแก่มาเก็บมาตายเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เราปฏิบัติธรรมเพื่อไม่ให้มาเกิด นี่คนในโลกมีแต่ห่วงที่เกิดที่เกิดที่เกิดจองกันไว้ทุกวันนี่ไปห่วงห่วงที่เกิดไม่ใช่หรือ ไปจองที่ไหนจองที่สวยงามนั่นเกิดไหมล่ะสวยงาม อยากสวยอยากงามก็เกิดความอยาก นี่ตัวใหญ่ๆอยากให้ดูตัวใหญ่ๆถ้าเห็นตัวใหญ่ๆแล้วก็ค่อยเห็นตัวเล็กไปด้วยนี่ตัวใหญ่ไม่เห็นก็เลย ปิดบังไปหมดแล้วทีนี้เห็นไหม นั่นแหละคำที่ว่าเรานับถือพุทธศาสนาแต่รักษาไม่ได้ไม่ทำ พูดแต่คำพูดเฉยๆแต่ไม่ทำจะได้ประโยชน์อะไร มันไม่ได้ซื้อเข้าใจไหม อาหารใจไม่ได้ซื้อเมื่อกี้เราทำกันยังไงดูลมเข้าลมออกได้ซื้อตรงไหนแล้วก็เห็นลมแล้วก็สบายไหมสงบไหม ถ้าเชื่อจุดนี้แล้วก็ต้องรีบทำจุดนี้เห็นไหมมันยุ่งมันเหยิงมีปัญหายุ่งกันไปหมดในโลกทุกวันนี้ เข้าใจไหมคนเราชอบยุ่ง ไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้าหรอกเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ถามที่ใจของเราถ้าเราใจเห็นความสงบเราก็เห็นความสุขแล้วนี่เราไม่มีความสงบสักทีมีแต่ยุ่ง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 วันศีลวันพระทุกวันยิ่งสบาย ทำไร่ทำนาก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำข้าวน้ำโภชนาอาหารมีแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้ทาน ไปไหนมาไหนมีแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพาไป เดินก็ไม่เป็นแล้วทุกวันนี่ ข้าวน้ำโภชนาอาหารลายเอาข้าวน้ำโภชนาอาหารลายเอาลายเอาใครจ่ายให้ นะทีนี้แทนที่จะตื่นตัวแล้วอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทำแล้วก็ทำไมไม่ทำแล้วคุณงามความดีซื้อไม่ได้นะมรรคผลนิพพานนรกซื้อไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ใครไปสอนพระพุทธเจ้าใครไปบอกพระพุทธเจ้าว่าได้ตรัสรู้ ปัจจัตตังรู้จำเพาะตนผู้ดูเห็นเองรู้เอง นั่นแหละผู้กระทำรู้เองเห็นเองอยากให้เข้าใจจุดนี้อยากให้พากันทำ นะอยากให้กันพาปฏิบัติโดยเฉพาะมันไม่ได้ซื่อทำไปไปเถอะให้มีสัจจะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะสัจจะเราก็ต้องมีสัจจะนะ พระพุทธเจ้าตั้งสัจจะเพื่อได้เป็นพระพุทธเจ้าเราตั้งสัจจะเพื่อให้ได้ทำทุกวันแค่นั้นก็พอแล้ว ขอทำทุกวันนะในเทศกาลพรรษาปีนี้ขอนั่งสมาธิดูลมเข้าลมออกขอรักษาใจทุกวันทุกวันวันละหนึ่งนาที วันหนึ่งมีกี่นาทีคิดดู แต่โกหกตนเองไม่ได้นะ โกหกคนอื่นโกหกได้โกหกตนเองโกหกไม่ได้ความลับไม่มีในโลก พูดแล้วต้องทำตามถ้าพูดแล้วโกหกตนเองนั่นเห็นไหมล่ะ เชื่อไหมว่าความลับไม่มีในโลกไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นเราทำผิดตรงไหน ไม่มีใครเห็นไม่มีคนเห็นไม่มีคนเห็นตัวเราเป็นคนไหม ถ้าไม่มีคนเห็นก็แปลว่าตัวเราไม่เป็นคน นั่น นั่นแหละคำว่าของพระเจ้าความลับไม่มีในโลก อยากให้พากันทำมันไม่ได้ซื้อ ไม่ต้องไปขนของไปให้พระยุ่งหรอก ถ้าเข้าใจวันนี้วันพระเรานะเราไม่ไปวัดหรอกอะไรอะไรพระก็ยุ่งก็เต็มไปหมดแล้ว ให้ก็รวมไปทำบุญทำบุญทำบุญวัดไปทำบุญใส่บาตรทำบุญใส่บาตร แต่ไม่ทำบุญเดี๋ยวขนของไปถวายพระแล้วก็รีบกลับบ้าน นั่น <coughs> รีบมาบ้านยังดีอยู่แต่ทำไมทะเลาะกันเรื่องข้าวน้ำโภชนาอาหารอีกก็นั่นเห็นไหมล่ะ อยากให้มีสติปัญญาอยากให้ทำจุดนี้นะให้ทำไปเถอะไม่ซื่อๆหรอกดูลมเข้าลมออกเราเคยดูเคยเห็นเคยรู้เสียชีวิตแล้วเราก็รู้อยู่เหมือนเดิมนั่นความลับไม่มีในโลกนั่นปัจจตังรู้จำเพาะตน คำของหลวงปู่ใหญ่ย้ำให้ได้ดูได้ยินได้ฟังกันอยู่สม่ำเสมอว่า นั่น ทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดนะ เรารู้ นั่น ถ้าไม่มีของบังเดี๋ยวนี้ร่างกายมันบังเอาไว้มันปิดเอาไว้ไม่รู้ว่าเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์แล้ว ถ้าเราปฏิบัติธรรมก็เห็น นั่น ดูหนึ่งนาทีก็เห็นหนึ่งนาทีจวนตัวเข้าไปจวนตัวเข้าไปนะครับเตรียมตัวก่อนตาย ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวเราจะเห็นอะไรได้อะไร ไปนรกไปอบายภูมิเหมือนเราจะไปที่ไหนที่ไหนเราก็ต้องเตรียมตัว เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายลำบาก นั่นเราก็เตรียมใจเอาบ้างที่ควรเราจะกลับ กลับบ้านเดิม ถ้าเราไม่เตรียมเอาอะไรอบายภูมิมืดโลกะคือความมืดเราอยู่ในโลกด้วยความมืดนะ นั่นมืดธรรมชาติก็ยังพอแรงแล้วก็ยังเอาของดัดแปลงเขาสูตรเขาเรียนทางโลกมามีแต่มัวเมาเพลิดเพลินดัดแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาสร้างหุ่นยนต์มาแทนคนแล้วนะว่าคนมันพูดยากขี้เกียจ ซื้อหุ่นยนต์หุ่นยนต์ดีกว่ามาทำงาน นั่น มีแต่ขี้เกียจขี้เกียจมันเสียชีวิตเราจะได้อะไรตอนนี้มันไปติดอยู่ร่างกายถ้าไม่มีร่างกายแล้วนั่นน่ะนั่นแหละแก้ไขไม่ได้ ทุกที่สุดคือหาที่เกิดไปเกิดกับลูกกับหลานก็ไปเกิดไม่ได้เพราะเขาขี้เกียจเลี้ยง เห็นกันอยู่อย่างนี้ทำไมไม่รีบปฏิบัติเรา นั่นวันเวลาหมดไปหมดไปอายุของเรามันสั้นเข้าไปสั้นเข้าไปทุกวันหมดเข้าไปทุกวันทุกวัน เราควรทำอะไรเล่าก็บำรุงมาพอแรงแล้วปล่อยให้รับประทานปล่อยให้อยู่ให้กินให้อะไรก็ทำเล่นเพลิดเพลินไปทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สิ้นสุดนะ โลกิยะ นั่นเมื่อเราขาดการทำบุญท่านไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีเครื่องเครื่องส่องหามรรคผลนิพพานผลสุดท้ายเอาแต่ตาเนื้อตาเนื้อเป็นตานรก เห็นสวยงามเห็นร่ำรวยเห็นไหม ตาเนื้อของเราส่องเห็นสวรรค์นิพพานไหม เพราะฉะนั้นค่านิยมหมดนิดๆหน่อยๆจุดธูปจุดเทียนนิดๆหน่อยๆจุดธูปจุดเทียนย้ำให้เข้าใจไม่อยากให้หลงผิดแสงเทียนส่องตาแสงปัญญาส่องใจ แสงเทียนมันส่องเห็นใจไหม แสงตาเราอีกเกิดพันดวงก็ส่องไม่เห็นหรอก ส่องไม่เห็นใจส่องไม่เห็นสวรรค์ส่องไม่เห็นพระนิพพาน ส่องไม่เห็นนรกนั่นเข้าใจไหมสวรรค์ในอกนรกในใจให้พยายามเน้นหนักภาคปฏิบัติ โดยเฉพาะวันนี้เรามีโอกาสดี ตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่วัดสาขาของพ่อแม่ของหลวงปู่ใหญ่วัดไหนมีอะไรอะไรก็ช่วยกันดูแลหมู่คณะหมู่พวก ผู้ใหญ่ก็วัดไหนมีสถานที่กว้างขวางผลหมากรากไม้ที่เป็นประโยชน์ปลูกเพื่อให้หมู่คณะ เดี๋ยวนี้เราก็มีเทศกาลทุก ปีทุกปีเทศกาล หน้าแล้งก็มีผลมะ <coughs> ขาม นะ อันนี้ก็ผลหมากรากไม้ มีหลายๆอย่างผลกล้วยผลเงาะผลทุเรียนผลอะไรก็มีเรามากันทุกปีทุกปี นะโดยเฉพาะปีนี้ก็ว่าถือวันพระจะด้วย แล้วก็ผลหมากรากไม้ก็ไม่ค่อยถูกต้องตามฤดูกาล บางปีอย่างเรามาล่ะเก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดแต่ปีนี้ พวกที่อยู่ที่นี่ก็บอกว่าไม่อุดมสมบูรณ์แต่มีอยู่แต่ว่ามัน สุกก็ล่าออกไปอีกเพราะผลมันตกบ่อยๆผลหมากรากไม้ก็เลยงามก็เลย สุกช้า ปกติจวนจะเข้าพรรษาก็มากันแล้วมาทำกันแล้วช่วยกัน โดยเฉพาะสมัยใหม่ทุกวันนี้เรามาจากสถานที่ต่างๆ อย่างที่พระสงฆ์บ่นวุ่นวายกันอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอย่าไปเรื่องวุ่นวายก็อย่าไปทำ เขาออกข่าวออกทีวีออกอะไรไป เผยแผ่ไปทั่วทุกโลกนะทุกวันทุกหนทุกแห่งนะ สิ่งที่ทำวุ่นวายก็อย่าเอามาทำมาให้อดใจเอาอย่าแสดงออกถึงความโลภเห็นของอย่างโน้นเห็นของอย่างนี้แบ่งปันให้ก็ไม่พอใจอยากเอาอย่างโน้นอยากเอาอย่างนี้ไม่คุมใจ นะต้องควบคุมเอาไว้อดใจได้เป็นพระ ให้มันสวยมันงาม จะเผยแพร่ช่วยกันเผยแพร่พระพุทธศาสนา ไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์เผยแผ่ต้องญาติโยมก็ช่วยกันในพุทธบริษัทสี่เข้าใจไหมภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาจึงจะอยู่ได้จึงจะเจริญรุ่งเรือง ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันรักษาให้แต่พระอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเอาของผิดทำผิดวินัยไปถวายพระถ้าพระไม่ เน้นหนักภาคทำบุญภาคปฏิบัติธรรมก็หลงไปตามนั่นน่ะ ทำเหมือนโลกทำเหมือนโยมเสียพระทำเหมือนพระเสียโยมโยมก็เอาคำทุกความถูกใจของตนเองผลสุดท้ายพระก็ทำตามใจโยมทำตามใจโยมทมเขาทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ นั่นถ้าพระไม่เน้นหนักไม่อดไม่ทนก็ทำตามเอาโยมถูกต้องแล้วถูกแล้วนั่นมันถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง นะคำว่าถูกต้องก็คืออดใจได้เป็นพระให้อดเอาทนเอาหมู่คณะเยอะญาติโยมที่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือข่ายสายพ่อแม่ วัดสาขาทุกหนทุกแห่ง ก็ถือว่าเป็นวัดอันเดียวกันแห่งเดียวกันช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาเป็นแผ่นเดียวกันเป็นผืนเดียวกันแล้วจะไปแจ้งวัดโน่นวัดนี่เอาตามความโลโภธรรมานังปริปันโถความโลภเป็นอันตรายแห่งธรรมทั้งหลาย จิตใจเผื่อแผ่จิตใจกว้างขวางตัวเราตัวเขาตัวเราตัวเขานั่นเห็นไหมใครก็มีแต่ความอยากหมดทำตามความอยากหมดก็วุ่นเห็นไหมล่ะคนเราชอบยุ่ง นั่นเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงมีการแบ่งปันจัดพระสงฆ์พระกุเทศจัดให้เป็นผู้แบ่งของแบ่งโน่นแบ่งนี่นั่น ทางโลกก็เหมือนกันทายกทายกาวัดต้นมันช่วยกันดูแลช่วยกันแบ่งปันกันเห็นไหมน้ำใจมันงามไหมหรอ เอาแต่ตามความโลภใครก็ทำตามความโลภนั่นทำตามใจมันไม่ดีต้องอดทนเอา เนี่ยการเผยแผ่ช่วยกันเผยแผ่สร้างความอดความทนนะ แล้วก็เคยพูดกันอยู่ทุกปีทุกปีก็อย่าให้มีปัญหา นั่นโดยเวลาไม่นานมันนี่ก็งานศพหลวงพ่อสุขนะโดยเฉพาะพิธีใส่บาตรนะ วันนี้ก็เหมือนกัน ผู้ที่เคยใส่บ่อยๆเคยทำบ่อยๆก็งดไว้นั่งทำบุญนั่งสมาธิอยู่ให้เฉพาะอยู่ที่ใกล้ๆนานๆจังพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้มาครั้งหนึ่งก็ปล่อยโอกาสให้ญาติโยมทาง ไม่ค่อยพบครูบาอาจารย์ทำใส่บาตรไป เราก็นั่งประนมมือนั่น แจ้งกันใส่ ภาษาบ้านเขาว่าเลย คุบหัว คุบบาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์แง่กันเขาแง่กันเขาพอได้ยินที่บอกอยู่แล้วหลวงมานะ ร่วมคุบจังแต่ได้คนผล นั่นถือไปทำบุญ ให้พระยุ่งก็ว่าไปทำบุญสิ นั่นรักษากายรักษาความสงบทำบุญไม่ใช่เอาของไปถวายพระไปทำบุญความเข้าใจของเราไม่ถูกต้องเอาแต่ความถูกใจถูกใจแห่กันเขาก็ได้ทำบุญสิ บุญมันไหว ล่มกันจมให้กันมานึ่งพึ่งเปิดมันสร้างความโมโหคนอื่นมันก็ไม่ดี ถ้าอยู่เรียบง่ายน้อมใจเข้าไปมันถึงหมดนะจิตใจของเรา ให้ถวายทานน้อมใจเข้าไปน้อมใจเข้าไป หอบหอบเข่าหัวเท่างาย่างย่างย่งย่งหัวแทบที่ดินอยู่ไกลๆแต่ไปความเคารพยำเกรงอยู่ใกล้ๆหมอบเข้าไปหมอบเข้าไปเอาไปมากก็คดโกงเอาน้ำวัดน้ำว่า เป็นเรื่องเป็นราวกันยุ่งทุกวันตามฟอกกันใช่ไหมถ้าสำนักพุทธสำนักพุทธ เราจะตัวปัจจัยเงินทองเข้าวัดโน่นวัดนี่เท่านั้นล้านเท่านี้ล้านเอาเงินทอนเท่านั้นล้านเท่านี้ล้าน ถามทางวัดก็ไม่เคยได้รับไม่เคยขอ ใครแต่งให้ขอหรอก ผลสุดท้ายเสียหายตรงไหน นั่น นั่นเพราะทำตามใจชอบนะไม่คำนึงถึงบาปถึงกรรมให้ที่นี่เถอะ มีวัดมีวาช่วยกันรักษาโดยเฉพาะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ช่วยกันรักษาสิ่งถูกต้องตามหลักธรรมพระวินัยเอาความพอดีพองาม ให้อดเอามันได้อยู่แล้วพระเจ้าพระสงฆ์จัดให้ก็ยินดีนั่นยินดีกับของได้พอใจกับของมีมันจึงค่อยมีความสุขได้ไปเคาะวุ่นวายกันมันมีความสุขไหมเรา มันเผยแผ่ไปทั่วทุกหนทุกแห่ง นั่นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสดีพวกเราได้มารวมกันทั้งใกล้ทั้งไกลได้เสียสละมา <coughs> อำนาจบุญกุศลส่วนพวกเราเสียสละก็เป็นบุญกุศลบุญกุศลของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของพวกเราได้ปฏิบัติมา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติมาก็แล้วก็ดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยม ลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งเท่าพระเจ้าพระสงฆ์ก็โดยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัย การงานจึงใดการเงินจึงใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็จงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นศีลเห็นธรรมในภพชาตินี้เถิด อรหังพร้อมกัน